ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกๆท่านครับผมมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลเช่นเคย วันนี้ก็มีพระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดอกเตอร์วิลาศกาญจนธรรมแห่งวัดท่าขนุนมาแนะนำ รุ่นนี้เนี่ยชื่อว่า เหรียญพญาเต่ามังกรเงินล้านรุ่นเปิดโลกพลิกชีวิต เป็นเหรียญที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กได้บอกแก่ญาติโยมพุทธบริษัทว่าเป็นเหรียญที่ มีมหาลาภมากที่สุด นั่นคือครั้งหนึ่งเนี่ยมีญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้กราบเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเจ้าขา พระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย ตั้งแต่ที่หลวงพ่อทำมารุ่นแรกจนปัจจุบันเนี้ยมีพระเครื่องรุ่นไหนที่มีมหาลาภมากที่สุด พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็บอกว่า ตั้งแต่ท่านทำทุกรุ่นมาเนี่ยเหรียญพญาเต่ามังกรเงินล้านรุ่นเปิดโลกพลิกชีวิตเนี่ยมีมหาลาภมากที่สุด เพราะในวันพุทธาภิเษกเนี่ยก็พุทธาภิเษกในงานกรรมฐานสามวัน ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ แล้ววันที่พุทธาภิเษกเนี่ยสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ยี่สิบแปดพระองค์ มาพุทธาภิเษกให้นะในยี่สิบแปดพระองค์นั้นมี พระพุทธเจ้าที่เป็นเอตทัคคะเป็นเลิศในด้านมหาลาภมากที่สุดด้วยอีกสองพระองค์นั่นคือสมเด็จพระพุทธทีปังกรและสมเด็จพระพุทธกัสสป นะวันที่พุทธาภิเษกในองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมาประทับนั่ง มาประทับนั่งเหนือ เหนือประรำพิธีนะฮะสี่แถวแถวละเจ็ดพระองค์ นะแล้วพระพุทธองค์ท่านก็เปล่ง พุทธรัศมีเปล่งฉัพพรรณรังสีมาเพื่อพุทธาภิเษกให้ ไหลเอิบอาบซาบซ่านไปทั่วทั้งอนูเนื้อแห่งกองวัตถุมงคล ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านนั่งปลกปลุกเสกอธิษฐานจิตอาราธนาพระพุทธเจ้าท่านมาพุทธาภิเษกให้ จริงๆแล้วพุทธคุณเนี่ย ครบเครื่องทุกๆด้าน สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทำให้ครบเครื่องในทุกๆด้านนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้นี่เป็นมหาลาภเนี่ยมากที่สุด เป็นมหาลาภมากที่สุดเด่นในเรื่องของมหาลาภนะฮะ นอกนั้นก็ป้องกันภัย พยานอันตรายได้ในทุกๆเรื่องนะฮะจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของป้องกันรังสีนิวเคลียร์ป้องกันโรคระบาด นะฮะเป็น แคล้วคลาดปลอดภัย ปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงปลอดภัยจากมนุษย์และอมนุษย์ ค้าขายดี นะแล้วก็อยู่ดีมีสุข นั่นเองนะฮะ รูปลักษณ์ของสมรูปลักษณ์ของพญาเต่ามังกร นี่นะฮะพญาเต่ามังกรเงินล้านรุ่นเปิดโลกพลิกชีวิต ก็เป็น พญาเต่ามังกร นะฮะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิมพ์เปิดโลกนะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ซุ้มเรือนเศรษฐีนะฮะเป็นพิมพ์ซุ้มเรือนเศรษฐี นะด้านข้างก็จะเป็นอักขระ นะอักขระเลขยันต์อักขระต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของมหาลาภนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจพระเมธาตุนะคือหัวใจธาตุทั้งสี่นะฮะหลอมรวมธาตุนั่นเองนะฮะด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่หลิว หลวงปู่หลิวนะฮะแล้วก็ด้านข้างๆก็จะเป็นพระคาถาเงินล้าน อันนี้ก็จะเป็น ความพิเศษของพญาเต่ามังกรเงินล้านรุ่นเปิดโลกพลิกชีวิตนะฮะ คือที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านทำได้ท่านทำจัดสร้างขึ้นมานี่สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงโปรดพระเมตตาเพราะท่านทรงเล็งเห็นด้วยอำนาจพระพุทธญาณอยู่แล้ว ว่าต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ย ภัยอันตรายทั้งหลายในโลกเนี่ยซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตของชาวโลก นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยสงครามนิวเคลียร์ภัยของโรคระบาดภัยเรื่องของเศรษฐกิจไม่ดีภัยเรื่องของภัยพิบัติพยานอันตรายต่างๆนะฮะภัยเรื่องของ เรื่องคุณเรื่องของเรื่องสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายในโลกใบนี้นะฮะ ดังนั้น พระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระคุณเดิมเวลาการจนธรรมเนี่ยท่านถึง พระพุทธเจ้าสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านถึงจัดทำและจัดสร้าง พุทธาภิเษกให้เนี่ยเพื่อป้องกันและก็ครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ ได้ทั้งหมดนั่นเองนะฮะแต่รุ่นนี้เนี่ย ชื่อว่าเหรียญพญาเต่ามังกรรุ่นเปิดโลกพลิกชีวิต มีมหาลาภนำนะฮะนอกนั้นก็ครบเครื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยรังป้องกันรังสีนิวเคลียร์ป้องกันโรคระบาดนะฮะมหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย นะทั้งบูทั้งบุญค้าขายดีนะฮะ นี่นะ ท่านใดสนใจก็ไลน์มาสอบถามได้ฮะที่ ไอ ดี ไลน์เมธแปดแปดสี่เจ็ด ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ด นะฮะ ท่านใดที่สนใจบูชาก็แอดไลน์มาสอบถาม ได้นะฮะที่เมธแปดแปดสี่เจ็ดนี้แหละ แล้วก็รายได้ครึ่งหนึ่ง ก็จะนำรายได้ครึ่งหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะฮะหลังจากหักต้นทุนแล้วก็จะนำไป ทำบุญในพระพุทธศาสนานะก็มีวัดท่าสุงวัดท่าขนุนแล้วก็วัดภูม่านฟ้านะฮะเป็นเป็นเป็นหลักนั่นเองนะฮะท่านใดสนใจก็ร่วมบุญร่วมกุศลแล้วก็ได้พระเครื่องดีๆนะฮะรับประกันพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแอดไลน์มาสอบถามได้ฮะที่ ไอ ดี ไลน์เมธแปดแปดสี่เจ็ด ภาษาอังกฤษตัวเขียนเลข M E A D แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ